สวัสดีครับทุกคนวันนี้ง่ายๆ Channel นะครับมีข่าวดีมาบอกนะครับสำหรับเพื่อนๆที่รอคอยเงินดิจิตอล wallet 10,000 บาทจากรัฐบาลนะครับตอนนี้นะครับนายกเศรษฐา ทวีสินนะครับได้โพสต์ข้อความเอาไว้นะครับบน X นะครับเมื่อวันที่ 15 กรกฎาคม 67 คือวันนี้นะครับโพสต์ข้อความว่า เงินดิจิตอล wallet พร้อมเปิดลงทะเบียน 1 สิงหาคม 67 นี้นะครับ การประชุมวันนี้ถือการเตรียมความพร้อมสำหรับการเปิดลงทะเบียนและการดำเนินการในภาพรวมที่จะรองรับการใช้งานของประชาชนและร้านค้า โดยมีการมอบหมายให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปดำเนินการรวมไปถึงการลงทะเบียนรายละเอียดเงื่อนไขของการรับสิทธิ์และมาตรการป้องกันการทุจริตการเรียกเงินคืนให้ชัดเจนขึ้นโครงการดิจิตอล wallet คือโครงการใหญ่ของภาครัฐที่จะเติมเงินเข้ากระเป๋าพี่น้องประชาชนผู้ประกอบการและระบบเศรษฐกิจในภาพรวมเพื่อความละเอียดและรอบคอบทางกฎหมายและทางเทคนิคโดยเฉพาะเรื่องความปลอดภัยของผู้ใช้งานทำให้เวลาดำเนินการมากหน่อยแต่พี่น้องไม่ต้องคอยเก้อแน่นอนและในวันที่ 24 กรกฎาคม 67 นะครับนายกจะเป็นประธานแถลงรายละเอียดดิจิตอล wallet 10,000 บาทนะครับที่ทำเนียบรัฐบาลนะครับอย่างเช่นการลงทะเบียนทั้งประชาชนและร้านค้าสิ่งที่ต้องเตรียมในการลงทะเบียนเป็นต้นนะครับขอแนะนำนะครับให้เพื่อนๆดาวน์โหลดแอปทางรัฐแล้วก็ลงทะเบียนเอาไว้ก่อนเลยนะครับเพราะถ้ารัฐบาลประกาศให้ลงทะเบียนดิจิตอล wallet 10,000 บาทในวันที่ 1 สิงหาคม 67 นี้นะครับระบบการลงทะเบียนอาจจะล่มได้นะครับแนะนำให้เพื่อนๆลงเอาไว้ก่อนนะครับ สำหรับข่าวสารวันนี้ง่ายๆ Channel ก็มีเพียงเท่านี้นะครับถ้ามีข่าวสารเกี่ยวกับเงินดิจิตอล wallet 10,000 บาทนะครับเดี๋ยวทางง่ายๆ Channel นะครับจะมาอัปเดตข้อมูลให้เพื่อนๆได้รับทราบกันต่อไปนะครับสวัสดีครับ